ทีนี้เราจะมาถึง part ที่เรียกว่าผู้เอาไปใช้จริง แล้วก็เกิดมรรคผลจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณครูได้แชร์กับพวกเรานะคะว่า คุณครูได้ตั้งต้นแบบไหนเอาไปใช้อย่างไร แล้วเกิดผลอย่างไร มีทั้งตัวอย่างที่เป็นฝีมือเด็กๆ แล้วก็มีทั้งตัวอย่างที่คุณครูจะได้บอกเล่ากับพวกเรานะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำคุณครูที่ได้นำสมุดแปลนชีวิตไปใช้ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เป็นครูผู้ช่วย จนกระทั่งคือหลายโรงเรียนที่ได้เอาไปลองใช้เนาะก็ขออนุญาตแนะนำคุณครูหมูหวานที่เราเรียกกันนะคะ คุณครูวลัยพรเขียวไพรีนะคะ ซึ่งปัจจุบันคุณครูเป็นคุณครูโรงเรียนปากเกร็ดค่ะ เชิญคุณครูหมูหวานเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ชัดใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ท่านประธานมูลนิธิพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ ก็จากประสบการณ์นะคะ ในการที่เราได้นำสมุดแปลนชีวิตไปใช้อะค่ะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาในมูลนิธิได้นะคะ ก็เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อัชราวันนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยพาเข้าไปรู้จักกับมูลนิธินะคะ ก็ได้อยู่ในมูลนิธิตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาจริงๆนะคะ ก็พอได้มารู้จักกับสมุดแปลนชีวิตอะค่ะ ก็เลยนำมาใช้กับนักเรียนนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยได้ไปสอนในช่วงแรกก่อนนะคะ ก็คือโรงเรียนเอกชนนะคะ ที่กรุงเทพจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เอาสมุดแปลนชีวิตไปใช้อะค่ะ ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงนะคะ แต่พอได้ลองมาใช้ประมาณสัก 2-3 ปีนะคะ ก็ได้เกิดการเรียนรู้นะคะ ว่าเราจะทำยังไงกับการใช้สมุดแปลนชีวิตเล่มนี้เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่ากับนักเรียนรวมไปถึงกับตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ได้ทดลองใช้สมุดแปลนชีวิตนี้มาก่อนที่จะนำไปใช้กับเด็กเหมือนกัน เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบจดบันทึกเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการนำสมุดแปลนชีวิตไปใช้อะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใน part แรกที่นำไปใช้อะค่ะ ก็คือนำไปใช้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ เอาไปใช้ ยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่รู้จักเลยว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงดี เราจะมาบูรณาการยังไงดีให้มันเกิดประโยชน์ ก็เลยเอาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ต่อมาก็พอไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็เริ่มมีผู้อำนวยการ เริ่มมีครูในโรงเรียนนะคะ ที่เขาเห็นถึงหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ที่เราเอาไปใช้นะคะ ท่านก็ถามเราว่ามันคือหนังสืออะไร เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย กิจกรรมแนะแนวเนี่ยสมัยก่อนเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วค่ะมันก็มีหนังสือเนาะที่เราเอามาใช้ในการเรียนการสอนแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยหนังสือก็ไม่มีแล้วนะคะทีนี้พอมาเห็นอีกทีหนึ่งก็เป็นหนังสือเล่มเล็กหน้าตาน่ารักมากๆเลยผอ.ก็มีการสอบถามนะคะแล้วก็ได้เรียกไปคุยว่ามันคือสมุดอะไรและเราได้มาได้ยังไงผอ.ก็เลยมีไอเดียบอกว่าให้เราเนี่ยนำมาบูรณาการในการเขียนแผนจัดการเรียนรู้ของเราไปด้วยเลยไหมเพราะว่ามันก็คือคู่มือหรือเป็นเครื่องมืออย่างนึงที่เราเนี่ยเอามาใช้ในการเรียนการสอนกับนักเรียนนะคะทีนี้พออันนี้เล่าคร่าวๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมีตัวอย่างให้เห็น แล้วพอใช้ไปได้สักระยะหนึ่งอะค่ะเราก็นำมาปรับในเรื่องของการใส่ในแผนเขียนในแผนการจัดการเรียนรู้ของเราอะค่ะแล้วหลังจากนั้น พอย้ายมาที่โรงเรียนใหม่ เราก็ได้นำสมุดแปลนชีวิตเล่มนี้ค่ะนำเสนอกับผู้อำนวยการเพราะว่าเหมือนเป็นการขออนุญาตในการที่เราจะใช้สมุดเล่มนี้กับนักเรียนเนาะผอ.ก็เลยแนะนำว่างั้นก็ให้เราเขียนใส่ไปในโครงการด้วยเลยเผื่อว่ามันจะเบิกงบได้หรือนำมาใช้ได้ ในภายภาคหน้ากับนักเรียนในระดับชั้นอื่นๆด้วยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ มา คิดต่อว่า พอเราใช้สมุดเล่มนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากกว่านั้นก็เลยคิดที่จะทำวิจัยในชั้นเรียนเกี่ยวกับสมุดแปลนชีวิตเล่มนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในส่วนของการนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ย หนูได้นำมาใช้ยังไงนะคะก็ในส่วนของการใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างที่บอกค่ะว่าเรานำมาบูรณาการกับแผนการจัดการเรียนรู้ของเราค่ะเราก็เลยใช้สมุดเล่มนี้เนี่ยเป็นหลักในการที่เราเนี่ยเอามาใช้สอนนักเรียนนะคะอย่างตารางเรียนของนักเรียนนะคะสมุดเล่มนี้เนี่ยเราก็ ให้นักเรียนเนี่ยได้จดตารางเรียนของตัวเองลงไปนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมต้นไม้ชีวิตนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงพลังงานอะไรบางอย่างของนักเรียนที่อาจารย์ธารวรรณหรืออาจารย์รัศมีท่านได้พูดนะคะว่าเด็กเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าสื่อสารอะไรกับเราแต่เขาสามารถที่จะสื่อสารผ่านกิจกรรมต้นไม้ชีวิตของตัวเองและทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับนักเรียนมากยิ่งขึ้นสมุดเล่มนี้เนี่ยถ้าเปรียบได้เลยเนี่ยเปรียบเหมือนกับระเบียนสะสมเนาะที่เราเนี่ยเอามาใช้ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลได้เลยค่ะแต่ในเชิงของสมุดเล่มนี้เราจะรู้จักเชิงลึกเลยนะคะในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของลักษณะของความคิดภายในของเด็กที่เขาเนี่ยมีความคิดอะไรนะคะอย่างเช่นกิจกรรมต้นไม้ชีวิตสิ่งที่ทำให้ หนูเนี่ยได้รู้สึกเลยว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยก็คือสิ่งที่นักเรียนเขาเขียนไปแล้วก็บางเล่มอาจจะไม่ได้เอามาให้ดูเพราะว่าย้ายมาจากที่โรงเรียนเก่าแล้วแจกสมุดเล่มนี้คืนให้กับเด็กในการตกแต่งของเด็กแม้กระทั่งการลงสีหรือการทำ ความระบายสีลงไปในเล่มนี้ค่ะก็ทำให้เราเห็นเลยว่าเด็กคนนี้มีลักษณะอารมณ์หรือความคิดเป็นยังไงซึ่งมันก็สอดคล้องกับบุคลิกที่เราเห็นภายในห้องเรียนด้วยว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็คือกิจกรรมต้นไม้ชีวิตของฉัน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมสังคมเพื่อนกิจกรรมสังคมเพื่อนเนี่ยก็ทำให้เราเห็นอีกนะคะว่าเพื่อนคนไหนในห้องที่ถูกเลือกมากที่สุดจากกิจกรรมที่เราทำเพื่อนคนไหนที่ไม่มีใครที่เลือกเขาเลยซึ่งกิจกรรมสังคมเพื่อนเนี่ยทำให้เราได้รู้จักเด็กในเชิงของการอยู่กับเพื่อนในห้องในการเข้าสังคมได้เยอะมากนะคะแล้วก็อาจารย์จะสังเกตเห็นนะคะว่าในทุกๆกิจกรรมที่หนูทำกับนักเรียนนะคะหนูจะมีการตรวจเรียกตรวจสมุดแล้วก็มีการเซ็นลายเซ็นกำกับตอนแรกก็คิดอยู่ว่ามันจะเป็นการไป ละเมิดเรื่องส่วนตัวไหม แต่ปรากฏว่าการที่เราตรวจหรือการที่เรามีลายเซ็นให้กับนักเรียนนะคะทำให้เขาเห็นว่าเราอ่ะไม่ได้เอาสมุดเล่มนี้มาให้เขาใช้เฉยๆแต่ว่าเรามีการติดตามแล้วตัวเราเองเนี่ยก็มีการใช้สมุดเล่มนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของหน้าที่เป็นบันทึกอะค่ะในหน้าบันทึกของการจดในสมุดเล่มนี้อะค่ะหนูก็สอดแทรกนะคะกิจกรรมหรือเนื้อหาที่เด็กในช่วงที่หนูสอนช่วงชั้นตอนนั้นหนูสอนช่วงชั้นม.2 ก็เลยสอนนอกเหนือจากเนื้อหาที่ในสมุดเล่มนี้มีอะค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกเรียนต่อในการตัดสินใจเลือกเรียนต่อสายสามัญหรือสายอาชีพเพื่อให้เด็กได้รู้ข้อมูลก็เลยให้เขาเนี่ยจดลงไปในบันทึกที่สมุดมีให้นะคะในพื้นที่ของสมุดก็เด็กๆก็ ชอบนะคะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เขาสามารถมาเปิดอ่านได้แล้วก็จดด้วยลายมือของตัวเองนะคะ ค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตารางจดบันทึกนะคะที่เป็นตารางปฏิทินรายเดือนจริงๆเราต้องบอกเลยว่าในส่วนที่เป็นตารางจดบันทึกอะค่ะเป็นเรื่องที่หนูรู้สึกว่า เขาจะทำไหมเขาจะเขียนให้เราไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่กลับกลายเป็นว่าเด็กส่วนใหญ่นะคะใช้คำว่าเด็กส่วนใหญ่เพราะก็จะมีเด็กกลุ่มที่เป็น เด็กที่เขาไม่ชอบเขียนนะคะก็จะไม่ค่อยได้รายละเอียดเท่าไหร่แต่จะไปได้จากกิจกรรมอื่นๆที่เราบิ้วเขาทำในห้องเรียนนะคะ อย่างในตารางปฏิทินที่ให้จดบันทึกรายเดือนนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าการจดบันทึกรายเดือนของเด็กเนี่ยก็จะมีอารมณ์หรือมีกิจกรรมหรือมีเรื่องราวที่ทำค่อนข้างที่จะหลากหลายมาก แล้วก็อย่างเด็กคนนี้ที่หนูยกตัวอย่างมาให้ดูค่ะก็ได้ ได้ช่วยเหลือแล้วก็ได้รู้จักเด็กคนนี้มากยิ่งขึ้นจากตารางรายเดือนที่เขาได้จดเนาะเพราะว่ามันมีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่มันหลากหลายอยู่ในนี้โดยเฉพาะในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์ที่เขาบันทึกอะค่ะว่าเขาอยากไปบ้านคุณยายมากๆเลยเหมือนรอคอยที่จะไปบ้านคุณยายอะค่ะทำให้เรารู้เลยว่า เด็กเนี่ยไม่ค่อยอยากไปอยู่กับพ่อแม่ตัวเองก็คือมีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เราอ่านเฉยๆเราแค่สงสัยทำไมเขาอย่างนี้พอได้เรียกมาคุยได้สอบถามเวลาที่เราตรวจสมุดแล้วก็คืนให้กับเขาไปอะค่ะกลายเป็นว่าเราได้รายละเอียดที่มันมากกว่าสิ่งที่เรา คิดนะคะจากการที่เราให้เขาทำกิจกรรมเล่มนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนอย่างที่บอกว่าเราจะไม่ได้ให้เขาทำโดยที่เราไม่ดูแลแต่เราจะใช้ไปกับเขาด้วยจะสังเกตเห็นว่าหนูจะถือสมุด Student Planner ตลอดทุกครั้งในเวลาที่สอนนะคะซึ่งสมุดเล่มนี้เนี่ยก็เป็นสมุดที่เราได้ใช้เองด้วยนะคะมีการจดบันทึกมีการแชร์เรื่องราวที่เราจดมีการแชร์เรื่องราวที่เราทำไปกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแผนการจัดการเรียนรู้นะคะที่เราเอามาบูรณาการในการ เรียนการสอนไปในตัวเลยนะคะแปลว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยก็คือเครื่องมืออย่างหนึ่งในการใช้ จัดกิจกรรมของวิชาแนะแนวนะคะก็เป็นแผนกิจกรรมแนะแนวที่เราใส่เข้าไปนะคะทั้งภาคเรียนที่1แล้วก็ภาคเรียนที่2เพราะว่าในสมุด Student Planner เนี่ยก็จะมีเนื้อหาข้อมูลที่สอนได้ทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัวอย่างสื่อการเรียนการสอนนะคะหนูก็จะไปทำสื่อ PowerPoint นะคะหรือสื่อใน Canva เนี่ยที่สอนไปกับเขาด้วยนะคะอย่างกิจกรรมของในเล่มนะคะที่เป็นกิจกรรมในเรื่องของแบบทดสอบบุคลิกภาพของฉบับย่อนะคะในหน้า 16 17 ของหนังสือของสมุดนะคะก็จะมีตัวแบบทดสอบให้เด็กทำอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆเพราะว่าเขาตื่นเต้นกับการที่เขาเนี่ยได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีบุคลิกภาพแบบไหนนะคะและเราอาจจะให้ข้อมูลเขาเพิ่มนะคะในส่วนที่เป็นการแปลผลนะคะอาจจะให้ตัวอย่างนะคะให้เขาเห็นนะคะว่าเมื่อเราทำแบบทดสอบนี้มาแล้วเนี่ย ผลที่นักเรียนทำได้เนี่ย ได้อะไรบ้างแล้วก็ให้เขาจดไว้ในบันทึกของตัวเขาเองก็ได้ค่ะก็อธิบายไปถึงคุณประโยชน์นะคะของแบบทดสอบชุดนี้ว่าเขาทำไปแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างแล้วก็ถือโอกาสในการใช้สอนไปด้วยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์นะคะที่นอกเหนือจากเนื้อหาที่มันมีในเล่มของสมุดแปลนชีวิตที่เราจะมาหลอกล่อให้เขาได้จดในตัวบันทึกนะคะของสมุดที่มันมีหน้าว่างเพราะว่าอย่างเด็กบางคนเนี่ยถามว่าทำไมหนูถึงเอาเรื่องนี้มาสอนเพราะว่าจะมีกลุ่มเด็กบางคนที่ชอบพูดว่าไม่รู้จะจดอะไรไม่รู้จะเขียนอะไรนี่เลยนะคะเราก็เลยใช้วิธีการให้ข้อมูลในส่วนที่เป็นข้อมูลที่เขาจะต้องรู้นี่แหละค่ะเอามาให้เขาได้จดแล้วก็ตรวจนะคะในทุกครั้งที่เขาทำ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเขียนในโครงการ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหม่เลยนะคะ ที่โรงเรียนปากเกร็ดที่หนูมาบรรจุนะคะ เขาก็จะเสนอว่าให้เราเขียนไปในส่วนที่เป็นตัวของโครงการไปเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อพอเราใช้กับนักเรียนในระดับชั้นที่เราสอน เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพราะว่าในโครงการเขาจะมีในส่วนที่ให้เราเนี่ยต้องรายงานผลในการจัดกิจกรรมนะคะ ในส่วนที่เราเสนอให้กับโรงเรียนไป ก็จะถือประโยชน์ตรงนี้ในการที่เราจะได้มีการติดตามผลในเรื่องของการใช้สมุดให้กับโรงเรียนทราบพอโรงเรียนเนี่ยเขาได้เห็นถึงประโยชน์ ได้เห็นถึงผลที่เราเอามาใช้ในการจัดกิจกรรมเนี่ย ก็อาจจะมี งบประมาณหรือ มีข้อคิดเห็นบางอย่างที่ให้เราเอามาปรับใช้กับเด็กในระดับชั้นอื่นไปด้วยค่ะเหมือนกับว่าเขาอยากให้เราเป็นแกนนำในการนำสมุดเล่มนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าที่ท่านผอ.เขาดูสมุดเล่มนี้ค่ะ ท่านก็บอกว่าเป็นสมุดที่แบบค่อนข้างที่จะได้คุณภาพมากๆ แล้วก็น่าจะราคาสูงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเราได้มาฟรีแล้วเนี่ยคืออยากให้เราต่อยอดแล้วก็ใช้สมุดเล่มนี้ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ แล้วก็รายงานผลในทุกๆภาคเรียนที่เราใช้นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยที่บอกค่ะในเรื่องของวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ หนูก็ได้ ประกวดนะคะ วิจัยในชั้นเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมแนะแนวเนาะก็จะมีกิจกรรมบางอย่างที่เราเนี่ยก็ได้ยกมาจากสมุด Student Planner ในการที่เอาไปใส่ในกิจกรรมเพื่อสร้างในเรื่องของการคิดในแง่ดีของเด็กอะค่ะ ปรากฏว่าก็ ประกวดได้รางวัลมานะคะจากวิจัยในชั้นเรียนก็เลยคิดว่าในปีการศึกษานี้ค่ะ จะนำสมุดเล่มนี้นะคะ ที่เป็นสมุด Student Planner เนี่ยที่เราใช้กับเด็กในปีการศึกษานี้ทั้งปีเลยเนี่ยเอามาทำเป็นวิจัยในชั้นเรียนต่อไป เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับคุณครูที่อยากจะต่อยอดสมุดเล่มนี้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อค่ะ ในเรื่องของ กิจกรรมแนะแนวค่ะขอบคุณค่ะ
ในลำดับแรก